มีเงินน้อยไม่ต้องวางแผนการเงิน จริงเหรอ เรามาหาคำตอบด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ จากประสบการณ์ผมที่เป็นนักวางแผนการเงิน CFP เนี่ยมาปีนี้น่าจะเข้าปีที่ 10 แล้วนะครับ อาชีพนักวางแผนการเงินเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกกับทุกคนเลยนะครับว่าเจอกับคนหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ มีทั้งตั้งแต่คนรวยมากๆไปจนถึงคนที่แบบเพิ่งเริ่มสร้างตัวเป็นนักงานจบใหม่นะครับ หรือว่าคนที่เป็นหนี้ก็ต้องช่วยแก้หนี้กันนะครับ ซึ่งจากเคสที่ผมเคยทำเนี่ยเอาจริงๆน่าจะแบบ100เคสบวกๆอาจจะประมาณสัก 300-400 เคสได้นะครับ ก็จะเจอปัญหาที่คล้ายๆกัน และก็ความเชื่อแบบผิดๆเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงินนะครับ วันนี้ผมจะรวบรวมทั้งหมด ย่อยรวมทั้งหมดเหลือ 5 ข้อมาให้ทุกคนดูกันนะครับว่า 5 ข้อที่คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องวางแผนการเงินเนี่ยมากที่สุดเลยมีอะไรบ้างมาดูกันครับ ข้อที่1นะครับมีเงินน้อยอยู่ไม่ต้องวางแผนหรอกนะครับ เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมเจอบ่อยมากๆโดยเฉพาะกับน้องๆที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานหรือว่าคนที่เริ่มมาจัดสรรการเงินช่วงแรกๆเนี่ยจะต้องบอกเสมอเลยครับว่าโหตอนนี้พี่ผมเงินยังน้อยอยู่ไว้เดี๋ยวผมมีเงินมากกว่านี้ไว้เดี๋ยวผมมาจัดการไว้ผมเริ่มเก็บเงินได้มากกว่านี้เดี๋ยวจะมาปรึกษาคุณเคนใหม่อีกรอบนึงนะครับแต่ผมจะบอกกับทุกคนแบบนี้ก่อนนะครับเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ย ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายๆและเข้าใจในหนึ่งประโยคเนี่ยผมชอบประโยคนี้มากๆนะครับว่าการวางแผนการเงินคือการเตรียมตัวให้เรามีเงินใช้ตลอดชั่วชีวิตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับผมว่าประโยคนี้มันสั้นและมันครบถ้วนด้วยกระบวนความของมันนะครับว่าเวลาที่เรามีเงินน้อยๆเนี่ยจริงๆเราควรต้องรีบวางแผนนะครับเราจะได้รู้ว่าเราจะจัดสรรเงินอย่างไรแบ่งพอร์ตอย่างไรแบ่งเงินจำนวนนี้เท่าไหร่จำนวนนี้ซื้อรถจำนวนนี้ซื้อบ้านจำนวนนี้เพื่อการเกษียณอันนี้เพื่อไปเที่ยวรอบโลกเนี่ยยิ่งจัดสรรได้ดีมากเท่าไหร่นะครับผมเชื่อว่าเราจะยิ่งมีโอกาสก้าวถึงเป้าหมายการเงินเหล่านั้นได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะให้พูดจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนก็ต้องวางแผนการเงินนะครับ ข้อ 2 ต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้เลยครับคนรวยไม่ต้องวางแผนหรอกเพราะมีเงินเหลือเฟือแล้วอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมมักจะได้ยินเสมอว่าเฮ้ยคนที่มีเงินมากๆแล้วอย่างนี้เขาก็ไม่ต้องวางแผนหรอกยังไงเขาก็มีเงินใช้ตลอดชั่วชีวิตอยู่แล้วถูกไหมครับแต่ผมจะบอกเลยครับอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างมหันต์เลยนะครับเพราะต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับว่าทักษะในการหาเงินจนเราเปลี่ยนฐานะจากคนทั่วๆไปมาเป็นคนปานกลางมาเป็นคนรวยได้เนี่ยเป็นหนึ่งทักษะนะครับแต่ทักษะในการรักษาให้มันคงอยู่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทักษะที่ใหญ่มากและหลายๆคนสอบตกในเรื่องนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะต้องเคยได้ยินข่าวหรืออาจจะต้องเคยเห็นนะครับว่า หลายๆคนสามารถสร้างตัวตนนะครับจากที่ไม่มีอะไรมาจนรวยได้แล้วหลายๆครั้งก็เห็นหลายๆคนกลับลงไปที่เดิมนะครับนั่นเป็นเหตุผลก็เพราะว่าทักษะในการหาเงินกับทักษะในการรักษาเงินที่คงอยู่เนี่ยมันคนละตัวกันนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากไปดูคนที่ประสบความสำเร็จมากๆไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่บริษัทมหาชนขนาดใหญ่นะครับเขาจะมีการประชุมแผนงานประจำปีเสมอย่อยมาเป็นรายไตรมาสรายเดือนรายอาทิตย์รายวันกันเลยนะครับ บริษัทยิ่งใหญ่ยิ่งเรามีเงินมากขึ้นเท่าไหร่เรายิ่งต้องวางแผนบริหารจัดการให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าโลกใบนี้นะครับถูกออกแบบมาด้วยกฎที่ว่าถ้าเกิดเราลงทุนพลาดหรือว่าทำอะไรผิดพลาดเพียงครั้งเดียวเนี่ยถ้าไม่มีการบริหารหรือการวางแผนจัดสัดส่วนที่ดีนะครับเงินทั้งหมดที่เราหาได้อาจจะหายไปทั้งหมดเลยนั่นเองครับนั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่ายิ่งเรารวยมากเท่าไหร่การวางแผนการเงินยิ่งสำคัญมากขึ้นเท่านั้นครับเรื่องที่3นะครับหลายๆคนมักจะเข้าใจผิดว่าการวางแผนการเงินเท่ากับการลงทุนครับจริงๆต้องบอกกับทุกคนแบบนี้ครับว่ามันก็ไม่ได้เข้าใจผิดสักทีเดียวนะครับแต่ว่าการวางแผนการเงินผมจะบอกกับทุกคนว่ามันไม่ใช่เรื่องของการลงทุนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเติมให้มันมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายมากขึ้นมันอาจจะใกล้เคียงกับการวางแผนการเงินมากขึ้นนะครับถ้าบอกว่าการวางแผนการเงินเท่ากับการลงทุนแบบมีเป้าหมายชัดเจนอันนี้ก็เริ่มมีกลิ่นที่ใช้ได้แล้วครับแต่ต้องบอกว่าการวางแผนการเงินเราจะไม่ได้มองแค่เรื่องของการลงทุนนะครับเวลาที่เราวางแผนการเงินเนี่ยเราจะมองแผนการเงินกว้างมากกว่าแค่เรื่องของการทำให้เงินงอกเงยนะครับมันจะมี part ของเรื่องการหาเงิน part เรื่องของสภาพคล่องด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเราอาจจะเคยได้ยินคำว่าแบบ poor millionaire poor millionaire ก็คือคนที่มีสินทรัพย์มากๆรวยมากๆแต่ไม่สามารถเอาออกมาใช้ได้อย่างเช่นคนที่ถืออสังหาเยอะมากเลยแต่ถึงเวลาการขาดสภาพคล่องเนี่ยเขาไม่สามารถขายตึกขายช่องอะไรของเขาออกมาได้เนี่ยมันทำให้เขาขาดสภาพคล่องสุดท้ายแล้วโดนยึดโดนอะไรกันก็เยอะนะครับดังนั้นเนี่ยการวางแผนการเงินเนี่ยเราจะมองแบบภาพองค์รวมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารสภาพคล่องเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเรื่องของแผนเกษียณการศึกษาบุตรรวมจนถึงแผนลงทุนต่างๆนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าอย่างแผนของสภาพคล่องเนี่ย part ของการลงทุนมันจะมีกลิ่นอยู่ในนั้นน้อยมากๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะดูเรื่องของสภาพคล่องเป็นหลักอะไรก็ตามที่ลงทุนได้สภาพคล่องพวกเงินฝากประจำฝากประจำออมทรัพย์พิเศษหรือถ้าเป็นการลงทุนก็จะเป็นกองทุนรวมตลาดเงินพวกเนี้ยทุกคนจะเห็นได้ว่าสินทรัพย์ที่ไปลงทุนสำหรับเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยมีเรื่องของการลงทุนอยู่น้อยมากนะครับหรือจะเป็นเรื่องของการความเสี่ยงภัยต่างๆแน่นอน Product หลักของมันตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุต่างๆจะเห็นได้ว่า Product ประกันถ้าเราไม่นับว่ามันเป็น investment product นะครับเป็นเรื่องของ product การออมเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรื่องของการบริหารความเสี่ยงภัยมันก็แทบจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนไม่เกี่ยวกับว่าอเมริกาจะทำนู่นทำนั่นทำนี่ขึ้นดอกเบี้ยถูกไหมครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของแผนเกษียณอันนี้ก็จะมีเรื่องของการลงทุนเข้ามาแล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าแผนเกษียณเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นก่อนวางแผนก่อนเนี่ยก็มีโอกาสถึงเป้าหมายได้มากกว่านั่นเองครับดังนั้นโดยภาพรวมแล้วการวางแผนการเงินเลยไม่ใช่เรื่องของแค่การลงทุนอย่างที่หลายๆคนเข้าใจแต่มันเป็นการเงินแบบองค์รวมการกำหนดเป้าหมายและเราดูกันว่าเราจะจัดสรรอย่างไรแบ่งเงินอย่างไรเอาเงินไปวางที่ไหนอย่างไรให้มันสามารถไปถึงเป้าหมายได้พร้อมๆกันนั่นเองครับ ข้อที่4นะครับหลายๆคนมักจะคิดว่าการวางแผนการเงินเป็นเรื่องของคนแก่เท่านั้นนะครับเรื่องนี้ผมได้ยินบ่อยมากๆนะครับบอกว่าพี่คนที่จะมาจัดสรรการเงินเนี่ยก็มีแต่คนที่อายุเยอะแล้วเท่านั้นแหละที่เขาจะใกล้เกษียณแล้วเขาต้องเตรียมเงินแล้วเขาถึงต้องรีบมาเรียกจัดการไงพี่ เรื่องนี้อยากให้ทุกคนลองคิดตามผมนิดนึงนะครับสมมุติว่าเราคนอายุ50ปีแล้วเรายังไม่ได้วางแผนเกษียณเลยแล้วเราอยากเกษียณตอน55แล้วถ้าสมมติว่าตอน50ถึง55เราจัดการวางแผนยังไงก็ตามเนี่ยเราไม่สามารถเก็บเงินได้ทำเพื่อที่จะเกษียณเราจะทำอย่างไรครับ สำหรับผมเนี่ยแผนเกษียณเนี่ยถือว่าเป็นแผนที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าเป็นแผนที่ถ้าเกิดพลาดแล้วเนี่ยเราเริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะครับทุกคนถ้าเกิดเราพอถึงณวันเกษียณอายุ55อายุ60แล้วเรามาค้นพบตัวเองว่าเราไม่มีเงินพอใช้เนี่ยสุดท้ายเราก็จะเป็นคนแก่เกษียณที่แบบผมใช้คำว่าไม่มีคุณภาพได้เลยนะครับเราไม่สามารถรักษามาตรฐานใช้ชีวิตก่อนและหลังเกษียณได้ถือว่าเราล้มเหลวเรื่องของการวางแผนเกษียณอย่างมากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะให้ผมพูดจริงๆเนี่ยการวางแผนการเงินหรือการบริหารจัดการเงินเนี่ยเป็นเรื่องของคนหนุ่มสาวมากกว่าคนแก่อีกนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยคนที่อายุเยอะแล้วแก่แล้วเนี่ยอาจจะบริหารจัดการอะไรไม่ทันอย่างมากเขาอาจจะไม่สามารถบริหารจัดการแล้วไปตามแผนที่เขาต้องการได้แต่อย่างน้อยเขาก็สามารถ soft landing ตัวเองรู้ว่าตัวเองไม่พอใช้นะต้องลดมาตรฐานในการใช้ชีวิตอาจจะต้องย้ายที่อยู่จากกรุงเทพไปอยู่ต่างจังหวัดไหมหรือว่าอาจจะขยายอายุเกษียณไหมจาก60เป็น65เพื่อให้เขาสามารถมีมาตรฐานระดับหนึ่งในการใช้ชีวิตได้นะครับแต่คนหนุ่มสาวแบบพวกเราเนี่ยแหละครับมีเวลาในการบริหารจัดการที่มากกว่ามีเวลาจัดการทั้งเติมเงินเข้าพอร์ตทั้งเวลาในการผิดพลาดลองผิดลองถูกต่างๆมากมายเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยเขาลองผิดลองถูกอะไรไม่ได้แล้วนะครับดังนั้นการวางแผนการเงินสำหรับผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนที่หนุ่มสาวหรือคนที่สูงอายุแล้วก็ต้องจำเป็นจะต้องวางแผนเช่นกันครับ ข้อที่ 5 วางแผนการเงินครั้งเดียวใช้ได้ทั้งชีวิตผมบอกเลยครับเรื่องนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดมหันต์เลยนะครับการวางแผนการเงินเนี่ยถ้าเกิดใครที่เคยได้วางแผนหรือศึกษาเรื่องของการวางแผนการเงินจริงๆเนี่ยเราจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายถูกไหมครับพอกำหนดเป้าหมายเสร็จปุ๊บเรามาดูสถานะปัจจุบันเรานะครับว่าเราห่างจากเป้าหมายนั้นขนาดไหนจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดห่างขนาดไหนเราก็จะมีแผนในการเดินใช่ไหมครับไม่ว่าจะทยอยใส่เงินเข้าไปลงทุนหุ้นลงทุนนู่นนั่นนี่เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายถูกไหมครับแต่ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าแค่ในระยะเวลา1ปีเนี่ยมีอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินทรัพย์ที่มีความสามารถในการหารายได้ความต้องการในการใช้ชีวิตนะครับเพื่อน ๆ ลองย้อนกลับไปถามตัวเองสัก5ปีที่แล้วก็ได้ครับว่าความต้องการยังเหมือนกับเราณวันนี้หรือเปล่าผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนะครับไม่มีใครตอบว่ายังต้องการอยู่เหมือนเดิมแน่นอนความต้องการมันจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาตามความชอบตามสังคมที่เราเจอตามความสามารถที่เรามีนะครับดังนั้นการวางแผนการเงินเนี่ยนอกจากวางแผนที่เป็น master plan ครั้งแรกเสร็จแล้วปุ๊บนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าเราควรมาอัปเดตแผนการเงินเราอะ ถ้าดีที่สุดก็คือทุก6เดือนนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดทุก1ปีควรกลับมาดูแผนการเงินของเรานะครับว่าความต้องการที่เราตั้งไว้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันยัง on track ไปหรือเปล่าหรือว่าความต้องการเราเปลี่ยนไปไหมนะครับอย่างบางคนก็แต่งงานเสร็จแล้วปุ๊บอยู่ดีมีลูกขึ้นมาเราต้องวางแผนเรื่องของการศึกษาบุตรเพิ่มเติมวางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายของลูกเพิ่มเติมเนี่ยมันก็จะมีแผนอื่นๆเพิ่มเติมเราจะได้จัดสรรแบ่งเงินได้ถูกหรือว่าเราอยู่ดีๆก็เกิดป่วยหนักขึ้นมาเนี่ยครับเราจะได้รู้ว่าอ๋ออย่างเราเนี่ยทำประกันเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะว่าป่วยมาแล้วป่วยหนักมาแล้วการทำประกันถูกยกเลิกแน่นอนดังนั้นการรักษาสุขภาพต้นทุนในการรักษาสุขภาพก็จะเยอะขึ้นรวมถึงการเก็บเงินบางส่วนไว้เผื่อป่วยนอนเข้าโรงพยาบาลแล้วต้อง support ค่าพยาบาลด้วยตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาวิเคราะห์และก็จัดสรรมากขึ้นนั่นเองครับดังนั้นการวางแผนการเงินทำแผนการเงินเสร็จแล้วปุ๊บอย่าลืมมารีวิวทุก6เดือนหรืออย่างช้าก็ทุก1ปีด้วยนะครับเราจะได้อัปเดตแผนอย่างเป็นปัจจุบันนั่นเองครับสำหรับใครที่ฟังอยู่มีวิธีการวางแผนการเงิน เจ๋งๆแบบไหนอยากให้คอมเมนต์มาแชร์กันนะครับจะได้เป็นประโยชน์กับตัวผมด้วยรวมถึงคนที่เข้ามาฟังคลิปแล้วมาอ่านคอมเมนต์เนี่ยเขาจะได้เอาไปปรับปรุงและไปปรับใช้แผนการเงินของตัวเองกันได้นะครับหรือสำหรับใครที่คิดว่าความเชื่อผิดๆยังมีข้ออื่นๆอีกแล้วอยากมาแชร์กันก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับผมจะอ่านแบบทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อยากจะรบกวนทุกท่านจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นั่นเองนะครับเพื่อจะได้ตั้งใจผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไปนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ